ออกไปเก็บตัวอย่างไปสวอปกลุ่มบุคคลที่เพื่อให้เดินทางมา รับการสวอปผู้อื่นอะไรต่างเหล่านี้นะครับ ถ้าหากว่าเขามาได้ไม่เปิดแอร์ นะครับ ตรงนี้ ท่านช่วยไปบอกเขตในกลุ่มของท่านด้วยนะครับว่าถ้าหากก็จะมีเรื่องแจ้งให้ทราบเท่านี้ก่อนนะครับในวาระที่หนึ่งเชิญท่าน
หกร้อยสิบสาม ราย มีเสียชีวิต หนึ่ง ราย ก็ สี่ร้อยห้า รายนะครับ อยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาล หนึ่งพัน
กราบเรียนท่านประธานและที่ประชุมนะคะ เมื่อเช้าที่ จากที่ประชุมที่ทำเนียบนะคะ ซึ่งได้ผู้ป่วยเสรีรวมไทยไปร่วม เจ็ดสิบสาม รายที่ยังไม่ได้สอบสวนโรค ซึ่งใน เจ็ดสิบสาม รายทางกระทรวงเป็นที่น่าไว้วางใจนะคะ ว่าเป็นเหตุเนื่องจากว่ายังมีให้ประชาชนทำให้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในส่วนของเรื่อง สืบเนื่องจากเรื่องของมาตรการผ่อนปรนนะคะ ในวันนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ที่ทำให้ได้เต็มที่ทั้งในเรื่องการติดตามผู้ป่วยการรับได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ต้องมีการปิดก็จะต้องดูความเสี่ยง แล้วก็จะต้องมีมาตรการอย่างเข้มข้นในสถานที่ที่จะเปิดเรื่องนะคะ ซึ่งก็รวมหมายรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยเนี่ย ก็ดูว่าน่าจะทยอยเปิดได้หนึ่งก็คือเรื่อง มาตรการนะคะ ที่กระทรวงสาธารณสุขเพิ่งออกในวันที่สาม โอเป็นสาม สาม สามกลุ่มจังหวัดนะคะ ก็คือ